อุ้ยดู ดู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  โอ้โห
ไฟไหม
ดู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  โอ้โห
ไฟไหม อ่ะเต้นดูสเกิร์ตดิ
ได้ไหมเอฟซี ได้ไหม
อ่ะดูสเกิร์ตนะ
ดูสเกิร์ตนะ
อ่ะต้นดูสีดิ มาขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้
ต้นต้นดูความเงาของสีมานี่มานี่ดูขึ้นมาดูฝาโปรงอ่ะ
โอ้โหดู
บอกหน่อยซิว่าสีหรือกระจก ไม่มองดีผมบอกก่อนนะมีรอยขนแมวนะต้น ต้นมองรู้ว่ามีรอยขนแมว เนี่ยเป็นรอย
นิดนิดหนึ่ง
ธรรมชาติของสีดำคือต้องมีรอย
ครับผม
แต่สีเดิม
ฟอร์จูเนอร์มีนะพี่นะ
มีไฟเนอร์มีอ่ะต้นรอบคันช้าๆยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนสเกิร์ตสเกิร์ตมีช้าๆสเกิร์ตมีนะไฟตาโอเคไม่ขี้เหร่นะ
ครับผม ไม่คิดเห็น
สเกิร์ตหน้ามีนะคิ้วข้างมีนะยางใหม่ต้นมา อ่ะเอานิ้วไป หนึ่งชิ้น อ่ะไฟเลี้ยว ถ้าตัวใหม่จะไม่เป็นไฟเลี้ยวจะเป็นโครเมียมแบบนี้มาให้
ครับผม
พี่บ้านเอาผ้าเช็ดหน่อย
โอ้โห
ผ้าเช็ดขาวๆตรงนี้หน่อยอ่ะถูค่อยๆถู อ่ะเออนั่นอ่ะค่อยถูมาต้นตามเลย
อืม มา
ต้นพี่บ้านอ้อมหลังมา ต่อหลังมา เปลี่ยนไหมนี่เห็นความเงาไหมดูกาบนะครับใส่ให้แล้วดีไม่ต้องใส่นะ นี่อ่ะดูความเงาของสีนะ เดี๋ยวค่อยดูข้างหลังทีหลังนะ
โอ้
ติ๊กเกอร์อยู่ปล่อยให้มันขาดไป
นี่นะ
อ่ะมันอยู่ติ๊กเกอร์อยู่เดิมๆอ่ะดูสีดูสีดูสี
อ่าติ๊กเกอร์เดิมอยู่นะอุ้ยดู
ต้น รถถลอกเขาแต้มสีมานี่นี่นี่
นิดหนึ่ง
รถเดิมแต่มีรอยช่างเขาอย่าไปทำรถไม่ใช้คือรถทำสีมาจะไม่มีรอยถ้าไม่มีรอยคือมีรอยคือรถไม่ทำสี
นี่ ฮะ
มา ดูท่อ
โอ้โหสเกิร์ตท่อคู่ซ้ายขวา
บอกสีรถไม่สวย ฮะ
พอเห็นรถเจ็ดที่นั่งตัวสูงแบบนี้ใส่สเกิร์ตแล้วมันดูเต็มดี
แหลกยี่ห้ออะไรครับ
นี่ครับผม
อย่ายี่ห้ออะไร
แหลกยี่ห้อแคลรี่บอยนะ
อ่ามา ตัวเองดูคาสีมานี่มานี่
นี่นี่นี่
ต้นให้ดูคาสี อ่ะดูคาสีดูคาสีคาสีคาสี
โอ้โหดู
ผูกไหม
ไม่มีผุนะไม่มีครับผม
สนิมมีไหม อ่ะบอกที่ยางเก่าบอกสียางเก่า
ยางไม่เก่าครับยางใหม่แล้ว
ดูยางนี่ มาสเกิร์ตมียี่ห้อนะครับ
โอ้ย
ซีคอนนะ อ่ะดูกาบดูเบาะดูภายในอ่ะต้นแผ่นเข้าเลย
นี่ฮะดูเบาะเป็นเบาะ
จอเพดานมีด้วยนะครับจอเพดานใหญ่ๆเลย
เบาะหนังแบบนี้ จอเพดานมีแอร์หลังแยก
อ่ะเบาะเบาะนะครับปาเจโร่มีสองแบบมีเบาะครีมกับเบาะดำตัวนี้เบาะดำตัวใหม่แล้ว
ครับผม ครับผมเบาะดำนะ
อ่ะแล้วก็จอกลาง เพดานมีใช้งานได้นะครับจอหน้ามีโอ้จอหน้าเดี๋ยวพาดู
ครับผม โอ้โห
แล้วดูดูความสปอร์ต นี่ต้องดูความสปอร์ต คันนี้เครื่องดีเซล
เอ้าดีเซลนะ
ดีเซลนะเบนซินไม่เอานะ
ไม่ใช่ไปซื้อเบนซินนะไม่เอานะ
คันนี้เครื่องเครื่องดีเซลนะ
แบบนี้มีเบนซินดูดีๆนะ
ต้นผมชอบสีเขาดูเสื้อดิ
โอ้โหดู
นี่ดูความใหม่เสื้อผมเลย เนี่ย
โอ้โห
ตัวเองเกียร์ไม่ได้ชิปมีไหม
โอ้โหเกียร์ไม่ได้ชิปก็มี
มา อ่ะดูจอข้างตรงกลาง อ่ะจอกลางใหญ่ป่ะ
จอ จอใหญ่แบบนี้
มาบอกซิว่าเขาไม่ได้แต้ม
โอ้โห นี่ฮะ
ดูดิยาแต้มมาอ่ะต้นหมุนกลับดูเป็นก่อน
โอ้โห นี่ฮะ
อ่ะดูเป็นก่อน
นี่ฮะ
บาร์โค้ด
อือหือ
หัวน็อตมีเลขแปด
ครับผม
เต้นเห็นรอยถลอกไหมปล่อยเขานะครับเวลาขึ้นลงบ้างมันจะถูบ้างเรื่องธรรมชาติ
ครับผม
นี่เดิมซีลไม่มีเลย
อื้อหือ
มา
มา
มันเตะสองฝั่งซ้ายขวาใช้งานได้ cruise control ใช้งานได้นะครับ ประตูไม่เคยแกะ รถมีรอยนะครับ ถ้าจะเก็บผมเก็บให้แต่ผมไม่อยากเก็บ
ครับผม
ปล่อยมันถลอกแบบนี้
นี่นะฮะ
เนี่ยต้นมา เนี่ย ปล่อยมันถลอกเลยนี่นี่ไม่ใกล้ปล่อยเลย ปล่อยอย่าอย่าทำนะครับไม่ทำนะเอาต้นถอยหลังถอยหลังถอยหลัง มาเดี๋ยวผมหารอยฮะ
อืม
มันก็มีรอยจริงนะต้น มันแทบไม่มีรอยนะเนี่ยอ่านี่นี่นี่อ่ะ
ว่า
เนี่ยนี่ นี่ปล่อยนะอย่าทำนะ
โอ้โห
อยากทำทำให้แต่ไม่อยากให้ทำ
ครับผม
ถ้าจะทำให้สตางค์ไปไว้ทำดีกว่า
อือหือ
ปล่อยให้มันสีเดิมแบบนี้ต้น
ครับผม
เห็นสีนะ
สีสดมาก
มา
คันนี้ปีไหนครับ ราคาจบสดเท่าไหร่ครับ
ปีห้าเจ็ด ปีห้าเจ็ดหรือปีสองพันสิบสี่ตัวสุดท้ายก่อนเป็นปาเจโร่ตัวใหม่
ครับผม
นะครับ